อ่าสวัสดีครับผมนะครับเกม CookieRun นะครับ ซึ่งเมื่อกี้นะครับผมเอ่อถ่ายไปแล้วแต่ว่ารู้สึกว่าไมค์มันกระจอกครับ มันมันดูดแล้วก็หยุดดูดแล้วก็ดูดดูดเสียงแล้วก็ไม่ดูดเสียง เออ ก็เลยงงนะครับเอาเป็นว่าอ่ะมันเริ่มใหม่นะครับ เร็วๆเลยแล้วกันอ่ะไหนมาเคยมาทีหนึ่งแล้วนะครับ ก็โหมด raid ใหม่นะครับ เป็นแคคตัสแล้วก็ challenge boss สุด extreme เป็นลิงชาแมน แล้วก็มีโหมดลูกโอ๊กฮะอ่า update ก็จะมีตู้ของทุเรียนมา artifact แล้วก็อ่ากิจกรรมใหม่ก็เป็น challenge boss สุด extreme แล้วก็ส่วนลูกโอ๊กมาใหม่แค่แค่นั้นมีสามอันนะครับ ก็เราไปดูศูนย์ลูกโอ๊กกันเลยดีกว่านะอ่ะศูนย์ลูกโอ๊กนะครับ ก็มีของดีนะครับ ก็คือได้ของแดงเลือกเลือกได้เลยแบบเอ้ยแบบสุ่มแบบสุ่มแบบสุ่มสองอันนะครับ แล้วก็ยังมีเล่นอ่าเก็บสะสมไม่หกร้อยก็ได้ของอีก ไม่ของแดงก็ของเหลืองอ่ะ เออ เออ แล้วก็มีเพชรที่แหละดีนะ อืมอ่าโอเค เราไปดูตู้กันก่อนเลยดีกว่านะครับ ตู้สุ่ม ก็น้ำทุเรียนนะฮะ แล้วก็น่าจะเป็นสุดตื่นเต้น อ่ะ แล้วก็ไปเราไปลุยอะไร challenge สุด extreme กันเลยดีกว่านะ เรา เรา เราแนะนำก็ช่างอีก เราเอาทุเรียนไป ทุเรียน อ่า เราดูรายละเอียดกันเลย อ่า passive นะครับ ก็สรุปง่ายๆก็คือ มีจะมีการเวลาเรายิงไปเนี่ย จะมีการซ้อนทับ อ่า ของหนามทุเรียนเนี่ย มีหกขั้น เออ แล้วก็นั่นแหละ ก็ถ้า อ่า หนึ่ง หนึ่งอันเนี่ย คือ damage ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งหกอันก็หกร้อย แล้วก็ อ่า มันมีเพิ่มความเร็วในการโจมตี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับ หลังจากอันนั้น แล้วก็ตีพื้นฐานนะครับ ยิงธรรมดาไม่มีปัญหาอะไร แต่ถ้ายิงแล้วมี stack นะครับ มันจะมี stack สี่อัน ถ้าครบสี่อัน จะยิงเป็นสามดอก โอเค skill พิเศษก็ทำให้หนามทุเรียนเนี่ย มันระเบิดออกมานะ ก็ damage หกร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นแหละ ประมาณนั้น เออ ความเสียหาย skill นี้ก็อีก สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ระเบิดหนามทุเรียนอันละ อันละร้อย เออ นะ อ่า dash ไม่มีอะไร skill ถ้าไม่ตายก็ยิงขึ้นไปข้างบนนะ ยิงปืนใหญ่ขึ้นไปข้างบน ลงมาข้างล่าง เรียกได้ อ่า กว้างมากนะครับ แล้วก็ damage แรง แล้วก็จะทำให้ซ้อนทับ อ่า ของ passive ด้วยนะครับ แล้วก็ประมาณนี้เนอะ เออ โกก็นินจาแมนก็ไม่ยากนะครับ easy เออ ลิง ลิง ลิงจักจักรักจริงๆยังโหดกว่า อืม นี่ฮะหนึ่งสองสามสี่เห็นไหมจะมี stack ละแล้วก็ยิงโพะเข้าไปมันก็ติด stack แล้วก็เราระเบิดมันนะ เบิ่มตาย ไม่ทันจะได้ โอหมดเลย เออ แล้วก็ลืมโชว์ ultimate ก่อนเนาะ แต่ก็นั่นแหละทุกคนน่าจะรู้กันอยู่แหละเออ แค่ทุเรียนเนอะ เออ ไปเรามาเล่นแคคตัสเลยดีกว่า ยากไปลุย เรามีเป็นร้อยมีเป็นล้านไปเลย เออ อุ้ย เจอคาราบีอย่างนี้คาราบีก็แซงหน้าเลยครับ damage ก็เอ้ย ค่าพลังก็ใกล้ๆกันอยู่ เออ หวังว่ารอบนี้ไม่จะดูดนะไม่ดูดก็ไม่ไม่ทำแล้วนะ ไม่ไหวแล้วเออขี้เกียจกลับมาเล่นแล้วนะ จะได้ไปทำอย่างอื่นต่อ นะครับ เราเริ่มมา ulti เลยปะล่ะ ulti เลย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอ้โหเต็มปึ้ม ระเบิด เรียบร้อย มา นี่ มันจะมันจะหมุนฮะเราล่อให้มันโดนตัว อ่าเขาเรียกนะตัวยิงปืน นิดนึงนิดนึงเพื่อนโอ้ โอ้โหไม่โดนครับท่านผู้ชมไม่เป็นไร โอ้โหเพื่อนรอเก็บ ulti ไว้กับบอลบอสก็ได้เถอะมาบอสฉีกเสื้อครับ update ใหม่คือบอสฉีกเสื้อฮะ มาเรา ulti เข้าไป ปั๊บปั๊บ ยิงระเบิดยิง ยิงระเบิด อันนี้เราต้องล่อฮะ มันต้องล่อให้ชนแคคตัสอ่ะใครเป็นคนล่อ ไม่รู้เราระเบิดไว้ก่อน อ่ะเราเป็นคนล่อแล้วรอบนี้ อึ๊บอืมไม่ตายสักทีละลูกเอ้ย เออ บอสรอบนี้คือไม่ได้ใส่สูทนะครับฉีกเสื้อโดดออกมาเลยทีเดียวฮะไม่มีการยิงปืนกลก่อนด้วยนะเร็วมาก มันช่วยในการจบมอนที่เร็วขึ้นนะดีดีดีชอบชอบระบบนี้ชอบอืม ระบบแบบฉีกเสื้อฉีกเสื้อแล้วออกมาเลย โอเค ยัง damage แรงกว่าอีกเหรอคือบีทำอะไรอยู่ อะโดเข็ด หมดยังวะ หมดแล้วใช่ไหมหมด raid ใหม่ challenge สุด extreme หมดแล้ว <laughs> โอเคจะได้อัพโหลดเร็วๆนะครับท่านผู้ชม หมดแล้วล่ะ นะครับ ก็ รอ update ใหญ่นะครับก็ week หน้าแหละ week หน้าน่าจะไอตัวอะไรนะอ่ารถพีช น่าจะมานะครับ week หน้า ไม่ week หน้าก็ไม่รู้จะ week ไหนแล้วล่ะเออโอเคครับวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ บ๊ายบายครับเจอกัน update หน้าครับ